สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลกันต่อมาดูที่รายการวอลเลย์บอลชายรุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีหรือว่า ยู ยี่สิบ ชิงแชมป์เอเชียปี สองพันยี่สิบสี่ โดยวันนี้นะครับจะมี สอง ทีมชาติที่จะต้องทำการแข่งขันเพื่อที่จะเข้าสู่รอบแรกในการชิงแชมป์เอเชียปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นก็คือทีมชาติกัมพูชาหรือว่าเขมรนะครับกับทีมชาติเวียดนามนั่นเองครับวันนี้ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ นะครับซึ่งเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีแข่งขันกันที่ ยิมเนเซียมนครปฐมประเทศไทยครับโดยในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวแอดมินแปะลิงก์ถ่ายทอดสดเอาไว้ให้นะครับเป็น Facebook ซึ่งสามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้นะครับซึ่งรายละเอียดเรื่องนี้นะครับการแข่งขันนี้จะเป็นเวียดนาม ยู ยี่สิบ กับทีมชาติกัมพูชา ยู ยี่สิบ นะครับ ทีมไหนถ้าเกิดว่าชนะเนี่ยจะเข้าสู่กลุ่ม D กลุ่ม D นะครับก็จะประกอบไปด้วยเกาหลีใต้ทีมชาติไทย เวียดนามหรือกัมพูชาใครชนะเข้านะครับแล้วก็คาซัคสถานหรืออุซเบกิสถานใครชนะเข้าด้วยนะครับซึ่งในรายการนี้เป็นรายการของวอลเลย์บอลชายรุ่น ยู ยี่สิบ ชิงแชมป์เอเชียที่จะทำการแข่งขันในเร็วๆนี้นั่นเองครับคุณผู้ชมเดือนกรกฎาคมนะ ก็ติดตามรับชมได้เลยนะครับสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ครับเป็นการแข่งขัน วอลเลย์บอลชายอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ ยี่สิบสอง จัดขึ้นที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือว่าปี สองพันยี่สิบสี่ โดยมี สิบหก ทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันครับผลการจับฉลากก็จะออกเป็นคือ กลุ่ม A เนี่ยจะมีอินโดนีเซียเจ้าภาพนะครับจะเป็นซาอุดิอาระเบียแล้วก็ทีมโซนเอเชียตะวันออกนะครับแล้วก็ ทีมโอซีเนียนะครับ กลุ่ม B เนี่ยจะมีอิหร่านซึ่งเป็นแชมป์สองสมัยแล้วแล้วก็จะมีจีนแชมป์สี่สมัยแล้วก็จะมีไต้หวันนะครับแล้วก็จะมีกาตาร์ส่วนกลุ่ม C เนี่ยนะครับ จะมีอินเดียบังคลาเทศญี่ปุ่นแล้วก็คูเวตส่วนกลุ่ม D ครับจะมีเกาหลีใต้ทีมชาติไทยแล้วก็ทีมโซนเอเชียกลางแล้วก็ทีมโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั่นก็คือเวียดนามกับ กัมพูชาจะดวลกันในวันนี้นั่นเองครับคุณผู้ชมเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับซึ่งที่แอดมินได้แจ้งข่าวเกี่ยวกับการแบ่งสายไปทั้งหมดนะครับเมื่อกี้สี่สายเนี่ย ซึ่งก็จะมีโควต้าของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับก็คืออาเซียนของเรานะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะมีไทย แล้วก็มีเกาหลีใต้นะครับอยู่ในกลุ่ม D ด้วยซึ่งถ้าเกิดว่ากัมพูชาหรือเวียดนามชนะนะครับจะเข้าไปอีกกลุ่มหนึ่งเป็นทีมที่สามแล้วก็อุซเบย์หรือว่าคาซัคสถานนะครับถ้าเกิดว่าใครชนะก็เข้าไปเป็น ประเทศหรือว่าเป็นทีมที่สี่นั่นเองก็จะครบทั้งหมดพอดีนะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในวันนี้กัมพูชากับเวียดนามจะต้องดวลกันครับซึ่งเป็นวอลเลย์บอลชาย รุ่น ยู ยี่สิบ นั่นเองครับถ้าใครอยากจะชมแมตช์นี้มันมานะครับก็มาติดตามรับชมได้เลยเดี๋ยวแอดมินแปะลิงก์ถ่ายทอดสดเอาไว้ให้นะครับก็มาดูการฟอร์มการเล่นของทีมชาติกัมพูชาแล้วก็เวียดนามใครกันแน่นะครับจะได้เข้าสู่ในรอบแข่งขันวอลเลย์บอลชาย ยู ยี่สิบ ชิงแชมป์เอเชียปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นรอบแรก เวียดนามกับกัมพูชาลุ้นตั๋วในครั้งนี้กันแล้วก็ จะตัดสินกันในวันนี้ใครชนะเข้าแน่นอนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ